สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารับชมละครสั้นเรื่อง บ้านเช่าผีตายโหง มาดูกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงและสนุกแค่ไหน ไปรับชมกันเลยค่ะ อุ๊ยคุณฉันลืมเครื่องสำอางน่ะเดี๋ยวฉันเข้าไปเอาเครื่องสำอางในบ้านก่อนนะ ได้ครับคุณ โอเครอฉันอยู่ตรงนี้นะ นี่ไง ทั้งเครื่องสำอางและตัง ก็คงต้องย้ายไปแล้วแหละ เพราะว่าที่เนี่ย การงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ของครบหรือยังคุณ ครบแล้วค่ะ ไปตัง โอ๊ย ใครมาผลักหลังรถเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครมาผลักหลังรถ เดี๋ยวผมต้องปิดเพลงในรถก่อน เช็คดูของหลังรถซิว่าครบไหม ครบแล้ว คุณจะมีอะไรบอกอะไรเหรอคุณ ผมมึนหัวเนี่ยอ้วกก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคผมอ้วกเสร็จแล้วไป คุณจะมีอะไรจะบอกคุณอะไรเหรอ ก็คือแบบว่าถ้าคุณไปถึงแล้วได้ยินเสียงเพลงอ่ะแปลว่าใกล้ถึงแล้วเพราะที่นั่นเขาเปิดเพลงดังมาก อ๋อ งั้นเข้ารถกันเถอะ อ๋อคุณวันนี้เขาไม่เปิดเพลงเหรอ ผมอ้วกอีกแล้วเนี่ย เสร็จแล้ว เห็นดอกซากุระแล้วแปลว่าข้างหน้าเป็นร้านอาหาร ไปกันเลย คุณเราลองพักกันอยู่ตรงนี้ไหม ค่ะคุณ แดดมันเริ่มร่มแล้ว คุณมันเริ่มมืดแล้วไป และนี่คือวิญญาณเล่ร่อน ที่จะวาร์ปไปไหนก็ได้ กูจะไปฆ่ามัน มันมาอยู่บ้านกู อ่ะ เอ๊ะ นั่นอะไรอ่ะ หนู หนู หนูมาทำอะไรจ๊ะ ก็ไม่มีใครเลย หนู ไปที่รักเราขึ้นไปนอนกันดีกว่า เฮ้ย ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ โอ๊ยปวดฉี่จังเลย ใครอ่ะใครอ่ะ ฉันไม่อยู่แล้ว ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ ไม่ ฉันไม่อยู่บ้านหลังนี้แล้ว รีบเปลี่ยนชุดนอนแล้วพรุ่งนี้ออกไปจากบ้านหลังนี้ดีกว่า ไม่อยากเจอเรื่องแปลกๆแบบนี้แล้ว กูจะฆ่ามึง กูเป็นแค่วิญญาณ แต่กูจะตามฆ่ามึง หลอกหลอนมึง เฮ้ย ใครมายืนอยู่ข้างรถอ่ะ ตัวเองรีบนอนกันดีกว่า เวลาผ่านไป ไปที่รักรีบเก็บของเราจากที่นี่กันเถอะ ค่ะที่รัก เราก็ทนไม่ไหวแล้วเหมือนกัน และสองคนนี้ก็นั่งพูดคุยกัน
เปิดพัดลมด้วย อย่ายุงกัด
รีบย้ายไปจากที่นี่กันเถอะ ไม่ฉันกลัว ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับละครสั้นเรื่องนี้ บ๊ายบายค่ะ